โอ้โจรผู้ร้ายเดี๋ยวนี้มันชุกชุมจริงๆนะครับ ในแดนตะวันตกเถื่อนร้างเนี่ยมีโจรมากมายในอำเภออย่างผมก็ทำงานลำบาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series nine Firearms นะครับ ผมเป็นนายอำเภอที่ชนบทแห่งนี้นะครับ โจรผู้ร้ายชุกชุมมาก ไหนจะสัตว์ป่านะครับ ไม่ว่าจะหมูป่าวัวกระทิงนะครับ ที่เข้ามาทำร้ายผู้คนในชุมชนของเรานะครับ แต่โชคยังดีนะครับที่ผมมี Winchester หนึ่งแปดเจ็ดสาม กระบอกนี้เป็นอาวุธคู่กายนะครับอ่า Winchester หนึ่งแปดเจ็ดสาม กระบอกนี้นะครับ เป็นปืนคานเหวี่ยงนะครับ ขนาดจุดสามห้าเจ็ด magnum ซึ่งทำให้ผมสามารถยิงโจรเนี่ยในระยะไกลได้นะครับ แล้วก็แม้ว่าจะเป็นระยะใกล้นะครับ กระสุนจุดสามห้าเจ็ด magnum เนี่ยมีอานุภาพหยุดยั้งนะครับ ไม่ว่าจะสัตว์ใหญ่อย่างวัวกระทิงนะครับ หรือหมูป่าเนี่ยสามห้าเจ็ด เอาอยู่ได้อย่างสบายเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเงินเดือนในอำเภออย่างผมเนี่ยมันก็ไม่ได้มากไม่ได้มายอะไรนะครับ ผมยังสามารถใช้กระสุนจุดสามแปดนะครับในการซ้อมฝีมือนะครับ เพื่อประหยัดเงินได้อีกนะ โอ้โห เพื่อนๆอาจจะเริ่มสนใจปืนคู่กายของผมกระบอกนี้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวปืนกันดีกว่านะครับ
ถ้าใครได้ดูหนังคาวบอยตะวันตก คงไม่มีใครไม่รู้จักปืนคานเหวี่ยงของวินเชสเตอร์ โดยเฉพาะโมเดล หนึ่งแปดเจ็ดสาม ที่ได้ฉายาว่า The Gun That Won the West หรือปืนที่พิชิตตะวันตก บริษัท Winchester Repeating Arms ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งแปดหกศูนย์ หรือประมาณเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว วินเชสเตอร์ถือเป็นผู้ผลิตปืนคานเหวี่ยงในยุคแรกๆ ได้นำปืนเฮนรี่มาปรับปรุงและออกขายในชื่อโมเดล หนึ่งแปดหกหก จนกระทั่งปี หนึ่งแปดเจ็ดสาม วินเชสเตอร์ได้ออกปืนรุ่นใหม่ที่ใช้เฟรมเป็นเหล็ก เพื่อรองรับกระสุนที่มีอานุภาพสูงอย่าง จุดสี่สี่ สี่ศูนย์ มาในชื่อรุ่นโมเดล หนึ่งแปดเจ็ดสาม ซึ่งได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จัก ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดสาม ปืนโมเดล หนึ่งแปดเจ็ดสาม นี้ได้ถูกผลิตออกมามากกว่า เจ็ดแสนสองหมื่น กระบอก จนกระทั่งยุติการผลิตลงในปี หนึ่งเก้าสองสาม รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ ปี ผ่านมาจนถึงปี สองพันสิบสาม วินเชสเตอร์ได้นำโมเดล หนึ่งแปดเจ็ดสาม กลับมาผลิตใหม่ โดยโรงงานมิโรคุจากประเทศญี่ปุ่น พร้อมทั้งปรับปรุงกลไกการทำงานใหม่ และรองรับกระสุนสมัยใหม่อย่าง จุดสามห้าเจ็ด แมกนัมได้ ปืน Winchester model หนึ่งแปดเจ็ดสาม กระบอกนี้ทำจากเหล็กรมดำ มีความแข็งแรงและสวยงาม ลำกล้องยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว มีหลอดบรรจุกระสุนยาวตลอดคู่กับลำกล้อง บรรจุกระสุน จุดสามห้าเจ็ด แมกนัมได้ สิบสาม นัด ศูนย์ปืน ด้านหลังเป็นรูปเขาควายคงเอกลักษณ์ในอดีต ศูนย์หน้าเป็นลูกปัดสีทอง เรียกได้ว่าคงความคลาสสิกจริงๆ กลไกการทำงานเป็นระบบคานเหวี่ยง ถือว่าเป็นการบริหารกลไกด้วยมือ ลำกล้องจึงสามารถยาวเกิน หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรได้ตามกฎหมายไทย ด้านบนกะโหลกเป็นช่องเปิดสำหรับคัดปลอก ทำให้ปืนตัวนี้ไม่สามารถติดอุปกรณ์เสริมอย่างกล้องเล็งหรือ red dot ที่ด้านบนได้ เมื่อเราง้างคานเหวี่ยง ช่องด้านบนจะเปิดออกเพื่อคัดปลอก โบลต์จะถอยมาดันนกให้ง้าง กลไกคล้ายกับปืนกึ่งอัตโนมัติที่ใช้นกสับทั่วไป และเมื่อปิดคานเหวี่ยงก็จะเป็นการป้อนกระสุนนัดใหม่เพื่อทำการยิงนัดต่อไป จากที่ทดลองยิง ปืนสามารถบริหารกลไกได้ราบรื่นมาก ไม่มีติดขัด เมื่อเทียบกับปืนที่คัดปลอกออกทางด้านข้างอย่างมาลิน Winchester model หนึ่งแปดเจ็ดสาม สามารถบริหารกลไกได้ลื่นกว่ามาก โดยรวมแล้ว ปืน Winchester model หนึ่งแปดเจ็ดสาม เป็นปืนยาวที่ใช้กระสุนปืนพกอย่าง จุดสามห้าเจ็ด หรือ จุดสามแปด ที่ทำออกมาได้คงความคลาสสิกและสวยงามเป็นอย่างมาก มีความแม่นยำสูง กลไกการทำงานสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น ทำให้ยิงต่อเนื่องได้อย่างไม่ติดขัด เรียกได้ว่าเป็นปืนไรเฟิลที่ใช้กระสุนปืนสั้นที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งกระบอก
ผมโหลดรูปมาแล้วนะครับ เราจะทดลองยิงด้วยกระสุนซ้อม จุดสามห้าเจ็ด แมกนัมนะครับ ยี่ห้อที่ผลิตในประเทศนะครับ ลองดูกลุ่มที่ระยะประมาณ สิบ เมตรนะครับ ด้วยศูนย์เปิด โอ้ปืนค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ <laughs> ถ้าทาง ergonomic เนี่ยมันก็โบราณตามยุคตามสมัยนะครับ พูดตรงๆเลย ยิงไม่ถนัด แต่ว่า feeling ในการยิงดีมากครับ ไปดูเป้ากัน อ่ะ เป็นไงท่านผู้ชม ยิงไม่ถนัด แต่ feeling ในการยิงเนี่ยถือว่ายิงได้อย่างง่ายมากนะครับ ห้า นัดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เข้า X ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีกระตุกนัดหนึ่งไปที่ เก้า นะครับ ก็ถ้าพูดถึงดีไซน์ ergonomic เนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าการจับศูนย์ การยิงเนี่ยสามารถทำได้ง่ายนะครับ ไกเนี่ยถ้าเทียบง่ายๆก็คือเหมือน Single Action ของปืนลูกโม่เลยนะครับ สามารถลั่นได้อย่างเฉียบคมแล้วก็น้ำหนักไม่มากนะครับ ก็ด้วยลำกล้องที่ยาวทำให้ความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงที่ระยะ ห้าสิบ หลากันดูนะครับ โอเค สามนัด โดนสามนัดนะครับ โอ้โห ยิงยากมากมือสั่น เดี๋ยวเราลองไปยิงไกลกว่านี้กันดูดีกว่านะครับ ขอใช้ตัวช่วยนิดนึงแล้วกันนะครับ โดน Impact ก็ถือว่าแม่นยำมากนะครับ ก็โดนสองในสาม จากศูนย์เปิดนะครับ ที่ระยะ เก้าสิบ หลานะครับ โอ้โห